ว่าไปโดนอ้วนน่ะไปเล่นอะไรที่มันชิวๆไม่ได้หายกับ แบบว่าอะไรของนี้ ขนาดนี้ ไปกันแต่ที่โหดๆแหมจะไปมา
ไปครับ
ก็เลยไปโดน
แม่ครับ ครับ สนุกความดันแตก พ่อจ้างขอให้ถ่าย แล้วเดี๋ยว ใครจะรวมก็รวมใครจะไม่รวม
ถ่ายในไอโฟน
จริงจังมาก
ทุ่มเทโอ้ ขอถ่ายคนนี้หน่อย
ไม่ทัน อะไรวะ เดี๋ยวถ่ายแบบกระโดดตัวลอย ถ่ายกันจะได้ ยังทันใช่ไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไปเรื่อย นี่ครับอันนี้ครับ
จะไหวไหมเนี่ย
เอาเลยอ่ะ
ค้างได้ยังไงวะเนี่ยลองดูไม่ถ่ายนะ
เมื่อพร้อมแล้วโดดได้เลย
1 2
มันไม่สูงอ่ะ
ไหนนะ 1 2 3 1 2 3เนี่ยสูงปะ
ยิงซะ โอ้ย แล้วมันจะดูสูงกว่าความเป็นจริงเยอะเพราะพี่นอนกับพื้น
เฮ้ยชอบ ปิ๊กเอา
รถมารถมา
รถครับรถ ระวังรถครับระวังรถ
โดนไม่ไหวใหม่เนอะ
40โดนไม่ไหว
เราไว้
ไหม ห้าลูกไหม ไอ้ที่ต้นเราไปถ่ายด้วยกัน
โอ้โหคุณต้นหล่อสุดเลย
บ้าเหรอ
มา
มา
ขึ้นมา
มาถ่ายรูปบวกกัน
หนึ่งสอง
ถ่ายรูปแล้วเรา
ชัดป่ะชัด
เอาใหม่
หนึ่งสอง
กล้องไหนอ่ะ
ห้องนี้นะคะ1 2 3
ครับ ครับ
เอาอีกทีเดี๋ยวอีกทีครับขออีกทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าพี่
นี่ เอาไปโพสต์คนก็คงนึกว่าโดดได้สูง
เดี๋ยวเชิญซานิกับแม็คหน่อยได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวใครจะก็มาถ่ายตรงนี้ได้เลยจะได้เห็น
แต่จริงๆแค่นี้
มา
ทางด้านหลัง
แล้วนี้มาถ่ายเลยครับ
แบบว่าใครอยากเข้า รวมเลยครับหลายๆคนเลยครับใครจะถ่ายรวมเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่านี่เป็นอีเวนต์ที่เลยนะครับใครจะถ่ายรวมเชิญใครไม่ถ่ายไม่เป็นไร
อันไหนต่อ ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรวมไหมครับมาเดี๋ยวฝากกล้องได้นะครับ เข้าเลยนับ 9 8 7
เอาตีมา
6